โอ้หัวใจแม่แทบสลายคุณแม่เอาแต่ร้องไห้ร้องไห้เพราะในภาพตอนนั้นคือคิดว่าลูกตายแน่ๆ เพราะคุณหมอไม่ให้ความหวังเลยคุณหมอบอกให้คุณแม่ทำใจเผื่อไว้มั่งเผื่อไว้ แค่คำว่าเผื่อไว้นี่คือมันแบบว่าลูกฉันต้องตายแน่ๆเลยคือแบบหัวใจสลายอะคือแบบกว่าจะได้เข้ามาคุณแม่ทำ ไอ วี เอฟ อะค่ะทำเด็กหลอดแก้ว ถ้าไม่มีคือคุณแม่ไม่มีโอกาสอีกแล้ว
นี่คือความรู้สึกของอรุณรัศมีบุญเกิดที่หัวใจแทบแหลกสลายทันทีที่ได้ทราบว่าน้องนิกกี้บุตรชายที่คลอดก่อนกำหนดหลังจากตั้งครรภ์ได้เพียง สามสิบ สัปดาห์มีสภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงอาการทรุดหนักและอาจเสียชีวิตได้ทุกเมื่อ แต่แสงสว่างเล็กๆในชีวิตก็เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อกุมารแพทย์ของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือโรงพยาบาลเด็กแนะนำให้เธอปั๊มนมเก็บไว้ให้ลูกดื่มผ่านทางสายยางเครื่องมือแพทย์จนกระทั่งทุกวันนี้น้องนิกกี้มีอายุหนึ่งขวบแปดเดือนสภาพร่างกายแข็งแรงและมีพัฒนาการที่ดีซึ่งเธอเชื่อว่าเป็นเพราะนมแม่ที่เพียรพยายามให้กับลูกมาโดยตลอด
โอ้ตอนนั้นน่ะยังยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนมแม่มากเท่าไหร่นะคะรู้แต่ว่าประโยคนึงที่คุณหมอบอกว่า คุณแม่ตั้งแต่ลูกคุณแม่เกิดมาเนี่ยยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยคือคำนี้มันสะเทือนใจเรามากอย่างคนเราเนี่ยต้องกินข้าวกินอาหารทุกวันแต่ลูกเรากินแต่ยากินแต่สารอาหารที่ทางสายยางที่ที่ที่คุณหมอให้พอคำนี้มันมันสะเทือนใจมากคุณแม่น้ำตาร่วงคุณแม่ไม่ได้ฉันจะต้องกลับไปปั๊มนมให้ได้ฉันยังไม่รู้เลยว่าตอนนั้นมีน้ำนมจะมีหรือเปล่าก็กลับไปก็ไปขอร้องคุณพยาบาลคุณพยาบาลคะช่วยสอนวิธีปั๊มนมให้หน่อยคุณแม่ก็บีบตอนนั้นคือแบบด้วยความยากลำบากเจ็บมากกว่าจะได้ออกมาแต่ละหยดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทรมานแต่ในสมองของแม่ภาพตอนนั้นก็คือภาพที่เห็นลูกก็คือสายยางระยงระยางเต็มไปด้วยแบบอยู่ได้ด้วยเครื่องหายใจออกซิเจน ตึ๊กตึ๊กเครื่องช่วยหายใจตึ๊กตึ๊กคือภาพนั้นมันเป็นแรงบันดาลใจฉันต้องมีน้ำนมให้ลูกกินฉันต้องปั๊มนมให้ลูกได้ปั๊มไปน้ำตาไหลไปเจ็บมากแล้วก็เพื่อลูกเพื่อลูกของเราเท่านั้นลูกต้องรอดปลอดภัยนั่นคือแรงบันดาลใจครั้งแรกที่รู้สึกว่าฉันจะต้องเอานมออกมาเลี้ยงลูกให้ได้
เช่นเดียวกับวีนากงไกลจักรแม่ของน้องนาวินซึ่งติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมองตั้งแต่แรกคลอดและมีภาวะเพดานโหว่แต่กำเนิดเพราะติดเชื้อจากคู่แฝดที่เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์แพทย์ได้ให้เธอปั๊มนมเอาเก็บไว้ให้ลูกกินผ่านทางสายยางตลอดระยะเวลาที่น้องนาวินนอนอยู่ในโรงพยาบาลจนกระทั่งปัจจุบันนี้เด็กชายนาวินมีอายุเจ็ดเดือนสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำให้วีนาคิดว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นั้นมาถูกทางแล้วและยังคงยืนยันที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต่อไป
สงสารที่เรารู้สึกสงสารลูกตัวเองว่า เอ๊ะทำไมลูกเราไม่เหมือนคนอื่น แต่เมื่อเราสลัดความคิดตรงนั้นทิ้งไปแล้วเนี่ย เบื้องต้นเลยคือเราต้องยอมรับที่กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็เรียนรู้ที่จะสู้หรือวิธีการทำยังไงที่จะทำให้ลูกเราสามารถทานนมได้เต็มที่ก็คือทางที่คลินิกนมแม่ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเอ่อสอนให้เราเข้าเต้าที่ถูกวิธี เพราะเนื่องจากการเข้าเต้าที่ผิดวิธีจะทำให้เด็กปฏิเสธนมของเราอะค่ะ ทีนี้ก็ได้เทคนิคดีๆจากตรงนั้นละน้องก็ต้องเอ่อเนื่องจากที่น้องจะดื่มได้ไม่หมด ไม่ไม่อิ่มท้องในครั้งเดียวอยู่แล้ว เพราะน้องเพดานอ่อนโหวน้องต้องใช้แรงดูดเยอะค่ะ ก็จะเสริมในการใช้สายยางสายกาวาดในช่วงแรกก็คือ สี่สิบห้า วันแรกคือน้องจะต้องไม่เจอขวด เพื่อที่ว่าเขาจะ สามารถทานเต้าเราได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ต่อต้านนะคะ ก็พยายามพอคุณหมอให้กลับบ้านหนึ่งเดือน ก็ก็เอาสายกลับบ้านไปด้วย แล้วก็ให้นมน้องแบบนั้น โดยมีคุณพ่อคอยช่วยเป็นลูกมืออยู่ข้างๆอะค่ะ คือตั้งแต่น้องนาวินป่วย จนออกจากโรงพยาบาลนี่ไม่ไม่เคยป่วยเลย จากที่เราเห็นเด็กข้างบ้านเป็นหวัดปวดหัวตัวร้อนร้อนในน้องวินไม่เคยป่วยอีกเลย จะจะจะเป็นหรือเปล่าในอนาคตคือเรายังเชื่อว่านมแม่เท่าที่ผ่านมาเจ็ดเดือน ก็คือเป็นยาสำหรับเขาที่จะทำให้เขามีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่ยังไม่เคยไปพบคุณหมอในภาวะป่วยอย่างอื่นนะคะ
ทั้งนี้โรงพยาบาลเด็กได้รณรงค์ให้แม่ที่มีลูกป่วยเมื่อแรกคลอด เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ภายใต้หัวข้อ นมแม่สู้โรค ต่อเนื่องกันมานานหลายปีแล้ว เนื่องจากนมแม่มีสารอาหารจำนวนมากที่จำเป็นต่อการพัฒนาร่างกาย และเซลล์สมองของเด็ก โดยเฉพาะทารกป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานาน อาจประสบปัญหาภูมิต้านทานต่ำและติดเชื้อในกระแสเลือด
คือที่จริงนมแม่เนี่ยสำหรับเด็กที่ป่วยโดยเฉพาะเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ย เป็นยาเลยนะคะ ซึ่งหัวน้ำนมแม่เนี่ยค่ะเป็นน้ำนม ที่เดิมเนี่ยเราจะเรียกน้ำนมเหลือง แต่ว่าอันนี้ก็คือคอลอสตรัมหัวน้ำนมแม่เนี่ยเป็นวัคซีนแรกแห่งชีวิตเลย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะมีภูมิต้านทานเต็มที่ และเราอยากจะได้ให้เด็กพวกนี้เนี่ยรับ น้ำนมแม่ ตรงนี้ให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กที่คลอดก่อนกำหนด หรือเด็กที่ป่วยก็ตามเนี่ยทุกคนจะบอกว่า สองสามวันแรกเนี่ยน้ำนมแม่ไม่ค่อยมี แต่ว่าเราต้องการหัวน้ำนมแม่ เพราะว่ามันเป็นยาเลย แล้วหลังจากนั้นก็เป็นยา น้ำนมแม่เนี่ยจะมีภูมิต้านทาน ซึ่งเด็กที่โดยเฉพาะเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ย อ่อนยังไม่พร้อมที่จะออกมาแต่ว่าออกมา เพราะฉะนั้นปอดไม่สมบูรณ์ ลำไส้ไม่สมบูรณ์ สมองไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วนมแม่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ จะเป็นมหัศจรรย์ที่จะช่วยเด็กพวกนี้ได้นะคะ น้ำนมแม่เนี่ย จะมีภูมิต้านทาน ป้องกันไม่ให้ติดเชื้อโรค ซึ่งเด็กที่นอนในโรงพยาบาลโดยเฉพาะเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยอยู่กับเรา สองถึงสาม เดือน นะคะ พวกนี้ติดเชื้อโรคได้ง่าย ถ้ากลุ่มที่ได้น้ำนมแม่เนี่ยจะติดเชื้อโรคได้น้อยลง อีกประเด็นสำคัญเลยก็เรื่องลำไส้ของเด็กพวกนี้นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะรับอาหาร แต่ว่ารับนมแม่เนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถรับนมได้ดีกว่า แล้วก็จะมีภาวะอันนึงซึ่งเป็นลำไส้อักเสบในเด็กพวกนี้ อดีตเราจะเรียกว่าลำไส้เน่าเปื่อย ซึ่งพวกนี้เนี่ยพอรับน้ำนมแม่เนี่ยจะทำให้อัตราการเกิดโรคนั้นเนี่ยน้อยลง เพราะว่าถ้ารุนแรงที่สุดเด็กพวกนี้เนี่ยลำไส้จะทะลุแล้วก็เสียชีวิตได้ ถ้าได้น้ำนมแม่เนี่ยมันก็จะช่วยเขาได้เยอะเลย แล้วก็จะเป็นเรื่อง จอประสาทตา ซึ่งเด็กพวกนี้เนี่ยจะมีปัญหาได้ แล้วการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยในเด็กที่คลอดก่อนกำหนดก็จะป้องกันโรคที่เกิดจากจอประสาทตา ด้วยนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งสำหรับเด็กพวกนี้ก็คือพัฒนาการ ถ้าได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยพัฒนาการของเด็กพวกนี้เนี่ยจะ ดีขึ้นจะดีกว่าเด็กที่ได้รับนมผสม นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจุดเด่น อีกประเด็นหนึ่งก็คือเด็กที่ป่วยอยู่กับเรา เด็กที่คลอดก่อนกำหนด แล้วก็อยู่กับเราสองเดือนสามเดือน ถ้าเป็นโรคปอดเรื้อรังเนี่ยโอกาสที่ตอนที่เขากลับบ้านเนี่ยเขาจะกลับมา นอนกับเรา บ่อยได้ในสองปีแรกเนี่ยโอกาสที่จะป่วยเนี่ยสูง แต่ว่ากลุ่มที่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ย ไม่ค่อยได้ป่วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ของสถาบันเรายังไม่ได้ทำการศึกษาอย่างชัดเจน แต่ว่าสำหรับตัวเองก็เห็นนะคะว่า คนไหนที่ได้ เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยไม่ค่อยได้ป่วยเท่าไหร่หลังจากกลับบ้านไปแล้ว ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นจุดเด่นของเรานะคะ แล้วก็พวกนี้เนี่ยพัฒนาการก็ปกติ เพราะว่าเด็กพวกที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยจะมีปัญหาว่าพัฒนาการจะล่าช้าได้ แต่ว่าถ้าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยที่เราติดตามพัฒนาการก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ เพราะฉะนั้นสำหรับเราที่สถาบันเราเนี่ยสำหรับเด็กป่วยเนี่ย น้ำนมแม่เนี่ยดีที่สุดเลย มันถือว่าเป็นยาเลยเสมือนยา ซึ่งเราเราทำเราให้ทางแบบอะไรที่เป็น modern ทันสมัย แต่ว่านมแม่เนี่ย ซึ่งโบราณเป็นธรรมชาติเป็นอะไรที่ ถูก มีตลอดเวลา ก็จะช่วยชีวิตเด็กได้
เราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าสิ่งที่ลูกเรารอดปลอดภัยก็คือเป็นเพราะได้รับสารอาหารภูมิคุ้มกันรักษาโรคอย่างดีจากลูกลูกเราเลยเติบโตแข็งแรงก็อยากจะเชิญชวนให้คุณคุณแม่ทั้งหลายนะคะหันกลับ มาให้ความสำคัญในเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ยอมเหนื่อย ยอมอดทน ยอมลงทุนในช่วงระยะแรกสำคัญที่สุดของเขาเนี่ยแค่ไม่นานนักแค่สองปีผ่านไปแป๊บเดียวเองอ่ะเรายอมเหนื่อยยอมอดทนให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก แล้วมันจะคุ้มค่ามากในระยะยาวค่ะ อันนี้เห็นผลชัดเลยว่าน้องมิกกี้เป็นเด็กที่ป่วย พูดง่ายๆว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แทบจะไม่รอด และน่าแปลกใจตอนนี้เขากลายเป็นเด็กที่เติบโตแข็งแรงพัฒนาการดีมาก ก็ต้องอยากจะอยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ ถ้าอยากมีลูกที่สุขภาพแข็งแรงอย่างน้องมิกกี้หันมาช่วยกันเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะนานได้ค่ะ